ล็ดลับการสร้างตัวตนบน TikTok นะคะ คือการที่จะทำให้ช่องของเราเนี่ยเติบโตและมีคนรู้จักและก็มียอดผู้ติดตามที่มีฐานแฟนตัวจริง และก็มียอดออเดอร์ด้วย โอ้โห มันประกอบกันหลายอย่างมาก แต่มันต้องเริ่มจากสิ่งที่เราจุดๆๆ เดี๋ยวจะบอกนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ที่สำคัญอันนี้เลย ไปดูจ้ะ เคล็ดลับในการสร้างตัวตนบน TikTok ของเจ้าแม่ไอทีในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำ TikTok กันนะคะ เราควรจะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้ได้ผลลัพธ์ตามเป้าของเราเนี่ย คือเราต้องรู้ว่าเราเปิดช่อง TikTok เพื่ออะไรก่อนนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะเริ่มเลยนะคะ มันจะมีสองข้อ สองเคล็ดลับก็คือเริ่มจากการค้นหาตัวเองให้เจอก่อน ว่าเราอ่ะชอบมันจริงๆ รักมันจริงๆนะคะ ก็คือด้านนี้เลย แล้วเราจะได้ลงมือทำมันอย่างไม่ฝืนค่ะ ถ้าฝืนเนี่ยก็จะทำได้แค่ไม่ถึงสัปดาห์ก็เลิกทำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทำสิ่งที่รักก็จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการเริ่มเรียนรู้ใหม่นะคะ เราใช้เวลาเรียนรู้ TikTok ใหม่แค่นั้นพอแล้ว แต่สิ่งที่เราจะเอามานำเสนอเนี่ยไม่ต้องเอ่อต้องเรียนรู้ใหม่อะค่ะ เอาที่มีอะดีแล้ว แล้วก็หาสินค้ามาเชื่อมกับสิ่งที่เราอะรู้อยู่แล้ว มันก็จะง่ายขึ้นค่ะนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่สองคือสร้างความแตกต่าง มี character สร้างจุดยืน ก็นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เรารู้ที่เราเก่งที่เราถนัดเนี่ย มันไม่มีใครพูดหรืออธิบายได้ดีเท่ากับเราแล้ว เพราะเราอาจจะทำสิ่งนั้นมานานมาก เพียงแต่เราแค่ต้องเอามันออกมานำเสนอให้กับผู้คนได้รู้เท่านั้นเองค่ะ แล้วข้อที่สามเนี่ย ให้คุณค่าที่การแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาคืออะไร ปัจจุบันนะคะ คนชอบเล่น TikTok คือชอบดูในสิ่งที่ตัวเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วมีคนแก้ให้ มันคือหลักการง่ายๆเลย ทุกคนนะคะอยากได้รับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ให้แบบเต็มที่นะคะ และเต็มใจด้วยนะคะ อันนี้คือจุดสำคัญในเคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือหาตัวเองให้เจอนะคะ ส่วนข้อที่สองคือการโฟกัสกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเดียว เจ้าแม่ไอทีบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าเราต้องการที่จะเติบโตแบบรวดเร็ว เราควรโฟกัสกลุ่มเป้าหมายแค่กลุ่มเดียวค่ะ เพราะถ้าเราเลือกหลายๆกลุ่ม เช่นเราขายทุกอย่างจิปาถะนะคะ มันจะใช้เวลานานมาก เพราะเราไม่ได้เติบโตมาจากการที่มีชื่อเสียงก่อน เรากำลังจะสร้างตัวเองให้มีชื่อเสียง ก็เลยต้องยึดหนึ่งหมวดเท่านั้นนะคะ เช่น สมมุติเจ้าแม่ไอทีนะคะ เอ่อ ชอบไอที ชอบโซเชียลเนี่ย ก็เลยเอาด้านเนี้ยออกมานำทางแล้วก็เอาสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ ไอ ที และโซเชียลเนี่ยมาลงนะคะ จริงๆแล้วรีวิวน้อยมาก แล้วก็ไลฟ์สดก็น้อยมาก ยังมีออเดอร์เป็นหลักแสนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก่อนนะคะ จะทำให้ฐานลูกค้าเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วคือกลุ่มนั้น เสร็จปุ๊บพอเรามีชื่อเสียงหรือมีแฟนคลับเยอะๆแล้วเราค่อยๆขยายหมวดนะคะ ค่อยๆขยายกลุ่มเพิ่มในช่องของเราเองเนี่ยก็จะทำให้เติบโตรวดเร็วยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ดีกว่าการที่เราเลือกทุกอย่างมาเริ่มในวันนี้ค่ะ มันจะช้านะคะ เป็นยังไงคะ หลายคนเนี่ยคงรู้แล้วนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามเจ้าแม่ไอทีก็คือไม่รู้ว่าจะทำช่องแบบไหนดี ยังหาตัวเองไม่เจอ แล้วก็ เอ่อ คิดว่าทำแล้วก็น่าจะไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ ก็นี่เลยค่ะ เอาเป็นว่าเอาความรู้ตรงนี้ไปเป็นเครื่องนำทางละกัน ค่อยๆเริ่มเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่า การที่เราจะมีช่องที่ปังเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้อะไรเยอะ เพียงแต่ต้องรู้ว่าต้องเริ่มยังไง และต้องเลือกสิ่งไหนมาทำนะคะ